สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DK Ride Review ช่องที่พาทุกคนไปพบกับรถรุ่นใหม่ล่าสุด เทคโนโลยีล้ำสมัยและนวัตกรรมแห่งอนาคต ถ้ายังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปรถยนต์รุ่นใหม่จากทั่วโลก วันนี้เราจะพาทุกคนมาชมความสุดยอดของยนตรกรรมไฟฟ้าแห่งอนาคตจากอเมริกา กับ สองพันยี่สิบหก นยอนยอง Tesla รุ่นใหม่ที่ได้รับการปรับโฉมและอัปเกรดเทคโนโลยีครั้งใหญ่ที่สุดตั้งแต่เปิดตัวมา Tesla สองพันยี่สิบหก ปีนี้มาพร้อมการดีไซน์ใหม่ที่ทั้งล้ำสมัยและดูโฉบเฉี่ยวมากกว่าเดิม ตัวรถได้รับการออกแบบให้มีเส้นสายที่คมชัดขึ้น ลดแรงต้านอากาศและช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ ตัวถังผลิตจากอลูมิเนียมน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง กระจังหน้าแบบปิดเรียบในสไตล์รถไฟฟ้าแท้ พร้อมไฟหน้า แอล อี ดี Matrix ดีไซน์เฉพาะของ Tesla ที่ให้ความสว่างและความสวยงามในทุกสภาพแสง ด้านท้ายถูกออกแบบให้ดูเรียวยาวด้วยไฟท้ายเส้นบางต่อเนื่องแบบ Light Bar ที่สะท้อนภาพลักษณ์ความเป็นรถแห่งอนาคตอย่างแท้จริง ภายในห้องโดยสาร Tesla สองพันยี่สิบหก นั้นเรียบหรูและมินิมอลตามแบบฉบับของแบรนด์ พวงมาลัยทรงโยเกะที่คุ้นเคยได้รับการปรับให้จับถนัดมือมากขึ้น หน้าจอกลางขนาดใหญ่กว่าเดิม สิบเจ็ด นิ้วรองรับการสั่งงานแบบสัมผัสเต็มรูปแบบ และระบบเสียงรอบทิศทางจาก Tesla Audio ที่ให้มิติของเสียงสมจริงภายในยังใช้วัสดุรีไซเคิลคุณภาพสูงเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และเพิ่มความเงียบในห้องโดยสารด้วยฉนวนกันเสียงรอบคัน เบาะนั่งรองรับด้วยระบบปรับไฟฟ้าและฟังก์ชันทำความร้อนหรือระบายอากาศอัตโนมัติ เพิ่มความสบายตลอดการเดินทาง Tesla สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบขับเคลื่อน Dual Motor All Wheel Drive ที่ให้กำลังสูงสุดกว่า หกร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าสามารถเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียง สามจุดหนึ่ง วินาทีเท่านั้น และสำหรับรุ่น Performance จะสามารถทำได้เร็วกว่าเดิมอีกด้วย แบตเตอรี่รุ่นใหม่ได้รับการพัฒนาให้มีความจุมากขึ้น รองรับการชาร์จเร็วแบบ Supercharger รุ่นที่ ห้า สามารถชาร์จจาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ภายในเวลาไม่ถึง สิบห้า นาทีระยะทางวิ่งสูงสุดต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งอยู่ที่ประมาณ หกร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ซึ่งถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมสำหรับรถไฟฟ้าในยุคนี้ ระบบขับขี่อัตโนมัติ Full Self Driving ของ Tesla ก็ได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่ในปี สองพันยี่สิบหก โดยมี เอ ไอ รุ่นใหม่ที่เรียนรู้พฤติกรรมการขับขี่ได้รวดเร็วขึ้น มีความแม่นยำในการตรวจจับวัตถุและเส้นทางมากกว่าเดิม กล้องตรวจจับรอบคันความละเอียดสูง สามร้อยหกสิบ องศารวมถึงเซ็นเซอร์ LiDAR ที่ทำงานร่วมกับระบบเรดาร์ช่วยเพิ่มความปลอดภัยขั้นสูง รถสามารถจอดเองออกตัวเองและเปลี่ยนเลนโดยไม่ต้องใช้มือควบคุมได้ในบางสถานการณ์ เพิ่มความสะดวกและความมั่นใจให้ผู้ขับขี่อย่างมาก นอกจากนี้ Tesla ยังใส่ใจในรายละเอียดด้านความปลอดภัยโดยเพิ่มระบบ Autopilot Safety Suite ที่ประกอบด้วยระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อมีสิ่งกีดขวาง ระบบเตือนออกนอกเลน ระบบตรวจจับคนเดินถนน และระบบตรวจจับจุดบอดรอบคันพร้อมถุงลมนิรภัย สิบ จุด เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของผู้โดยสารทุกตำแหน่ง ในด้านความบันเทิง Tesla สองพันยี่สิบหก ยังรองรับระบบสตรีมมิ่ง Netflix และ YouTube รวมถึงเกมใน Tesla Arcade ที่สามารถเล่นได้เมื่อรถจอดนิ่ง เหมาะสำหรับการพักผ่อนในระหว่างการเดินทางไกล เมื่อพูดถึงการออกแบบโดยรวม Tesla สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็นรถที่สะท้อนความล้ำหน้าของเทคโนโลยีและความหรูหราในเวลาเดียวกัน เป็นการผสมผสานระหว่างพลังความประหยัดและความอัจฉริยะที่ลงตัวที่สุดสำหรับรถไฟฟ้าแห่งยุคอนาคต หากคุณเป็นคนที่ชอบเทคโนโลยีและความทันสมัย รถรุ่นนี้คือคำตอบที่ใช่สำหรับคุณอย่างแน่นอน และก่อนจะจบคลิปนี้ หากคุณชอบคลิปรีวิวรถยนต์ใหม่ๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง DK Ride Reviews และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมรีวิวรถรุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก